เอ้า เฮ้ย นี่มันหน้าเว็บอะไรกันวะ LinePOD ที เอช ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ Combat Arms Reload อุ้ยมันเป็นเกมยิงเหรอเนี่ย น่าสนใจมาก กดเข้าไปแป๊บ เอาว่ะ กดคลิกเข้าไป ลงทะเบียนล่วงหน้า เข้าผ่านทางไลน์ งั้นเดี๋ยวมาก่อน อ่า พอล็อกอินแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ข้อกำหนดในการร่วมกิจกรรมออกก็จะมีกิจกรรมนะครับ มีการบอกว่าถ้าเราลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน LinePOD ที เอช Combat Arms Reload ใช่ไหมอ่า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ ก็จะได้ของตามเงื่อนไขนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยแน่นอน แล้วเราก็กดตกลงไป แล้วลงทะเบียนล่วงหน้า โอเค เรียบร้อย เราลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จเรียบร้อย ติดตามบัญชีโหมีการแบบเด้งแจ้งเตือนด้วยเหรอมันโอ้โหไม่กล้า จากเล่นจนใจจะขาดดาวน์โหลดเกมตรงนี้นะครับผม โอเค งั้นเราไปเล่นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วกัน ก่อนที่จะมาเปิดจริงๆจังๆ โอเค ลุย อ่า แล้วเราก็มาอยู่ในหน้า นานี้ว่ะ เอาว่านานี้ว่ะ เฮ้ย เข้ามาแล้วว่ะ แล้วเราก็ต้องตั้งชื่อตัวละครแป๊บ อยากจะรู้จริงๆว่าเกม Combat Arms นะครับ สนุกแน่นอน ผมว่าว่ะ เอาว่ะ แล้วเราเลือกตัวละคร อืม ตัวผู้ชายดูน่าจะตัวใหญ่กว่า แล้วเราเลือกตัวผู้หญิงดีกว่า จริงๆ เออ เราเลือกตัวผู้หญิงดีกว่า นี่มีธงชาติไทยด้วยนึกว่าจะไม่มีซะแล้ว เอาว่า ไหนนั่งดูดิ เชดแค่ ท่าวิ่งว่ะ attention ว่ะ มีการทำความเคารพด้วยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอเค ผมจะตั้งชื่อ โอ๊ยแต่เสียงเกมดังมากเลยว่ะนะอืม ขอ ลดเสียงเพลงไปแป๊บ ลดสักเหลือ ศูนย์เลยล่ะ สักสิบยี่สิบแล้วกันอ่ะสิบยี่สิบสามสิบแล้วกัน อ่า โอเค นี่แหละ แล้วตรวจสอบไม่สามารถตั้งชื่อเล่นเหมือนกับผู้ มีคนชัด ไม่จริงอ่ะ ผมว่ามันไม่จริง มันไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอน ค่ะไอชานี่นะ What the fuck ไอชาของพวกเรา ค่ะไอชาเฟก ลุยเลยแล้วกัน โอเค Seven Day Event กิจกรรมเจ็ดวันเหรอ เรานำเสนอ โอเค เรานำเสนอ วันแรก แค่ล็อกอินก็ได้ของเลยป่ะ แน่นอนอยู่วะ เอาอยู่อ่ะ เอาอยู่ คลิกปุ่ม ใช้ปุ่ม เอฟ หนึ่ง เพื่อใช้ดูข้อมูลก็ได้ เออ ใช้มูลการใช้งาน จดหมาย มีจดหมายส่งอะไรมาให้เราหรือเปล่า <laughs> มีอะไร อยากได้ของฟรีวะ <laughs> โอ้ย มีระบบแรงด้วยเหรอ เชด tier ห้าพันนับกันเป็นตัวเลขเหรอ โอ้อยากได้แบบนี้อ่ะอยากได้แบบนี้โอ้ยเราอยู่สองพันสองเองอ่ะรีเอ็กเจ้าอีกผมเคยใช้ชื่อนี้ผมเคยใช้ มันคือชื่อเมือง จริงเอาว่ามีระบบเจอกับ เอ ไอ ด้วยนะเลือกโหมด Elimination Fire Team อ่าเลือกแผนที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นล็อกอินปะ Seven Day เนี่ยวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามภารกิจอ่าโอเคกิจกรรมเป้าหมาย อือฮึแล้วก็วิธีการเติมโค้ดนะครับใครที่มีโค้ดอยู่แล้วนะครับผม โค้ดเนี่ยเผื่อได้โค้ดมาเออเอาโค้ดเอามาเติมยังไงนะครับนี่เลยครับกดที่เมนู Open เลยครับขึ้นมาแล้วก็ไปที่ร้านค้าเออแล้วก็คูปองโปรโมชั่นนะครับนี่เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้เลย ซิการ์เลต ลืมแล้วเขียนชื่อไงอ่าเติมไม่ได้แล้วก็ใส่รหัสผ่านอ่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่าแล้วก็กดโอเคโค้ดคูปองที่คุณป้อนไม่สามารถใช้ได้ถ้ามีโค้ดก็มาเติมตรงนี้ครับโอเคนะ
Okay.
ร้านค้านะครับเลือกประเภทอืมแต่งตัวเหรอ มันมีให้ทดลองไหมทดลองใส่ไหม พรีเมียมเอาว่ะปืน ดี เอส อาร์ ปืนที่เราคุ้นเคยว่ะ เอ เค ลองใส่ได้ไหมโอ้ย เฮ้ยมันเท่ว่ะมันเท่จริงว่ะ <laughs> เรามี จี พี นะเว้ยไอ้เขาฟรีหนึ่งวันด้วยนะเว้ย งั้นเอาสีขาวแล้วกัน <laughs> เออเออแจ่ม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 มาก ชุดคู่ต่อสู้มันอยู่ไหนแล้วอะชุดเราอยู่ไหนแล้ว ไม่ชุดเราอยู่ไหนเนี่ย มันคือ cosmetic เหรอเปิดผนึก เอ้าเดี๋ยวเราก็เปิดอ่าโอเค นี่ไง เรียบร้อย <laughs> inbox โอเคเลือก item ต้องร้านแลกเปลี่ยนมีแลกเปลี่ยนด้วยเหรอสมมุติว่าเราเล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็ได้ point มาแลกอะเหรอ อืมก็โอเคนะก็โอเคนะ เออแต่ผมอยากอยากดูไอ้คลังของพวกเราอยากรู้ว่าไอ้ปืนผมเนี่ยนะผมอยากได้ เอ เค อ่ะมี เอ เค ไหมทั่วไป เอ็ม เค เหรอ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อ่ะ ในระดับตำนาน โอ้ยมันโอ้ยปืนนี้ก็ปืนเทพอะดิอย่างเงี้ยงั้นเราลุยเลยได้ไหมผมอยากลุยมานานแล้วอ่ะ หน้าแรกนี่ไงรายชื่อห้อง เอาเป็นโหมดแบบอืมคนน่าจะเล่น deathmatch กันปะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะกด เอฟ ห้า เริ่ม เสียงปืน
Round start.
เสียงปืนมันดังจัด อ้าว อันนี้คืออะไรคืออะไรก่อน เอาเล่นเขาเล่นกันจะจบจะจบแล้วว่ะ จะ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 จบแล้วว่ะ ไม่มีวิ่งมีการวิ่งย้อนแสงด้วยนะ หนึ่งคิวพวกเราว่ะ ปรับเสียงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง มึงรีบกันเหรอ โอเคโอเคแล้วเฮ้ย ไม่ มันแม่นจังวะ เอาว่ะ ไม่นะเฮ้ยมันอยู่ไหน เอ้ย เดี๋ยวก่อนเลย โอ้ my god bro เดี๋ยวก่อน เอ้ย ผมว่าผมเริ่มจะจับทางเกมนี้ได้แล้ว แล้วแต่ผมจะไม่ยอมอีกต่อไป
Alpha Team wins. Alpha Team wins.
พอเราเข้ามานี่แพ้เลยปะ ช่วยบอกเราทีว่าพอเราเข้ามาแล้วเราแพ้เลย ไม่นะ โอ้โหมันบอกมันแนะนำให้เราไปเล่นกับบอทเลยครับผมจะไม่ยอมผมบอกเลยว่าผมจะไม่ยอม
No.
แล้วคอยดูร่างที่ผมเอาจริงซะก่อนนะผมจะล่างเอาที่เอาจริงผมจะใช้ตะไน ไม่ ติดตั้งนี่แหละ คอยดูกูซะก่อนมา กูเอาจริงแล้วนะ วิด่านนี้ดูแคบอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่ากูเอาปืนมาผิดแล้วแหละกูบอกเลย โอ้ย เฮ้ยเอาว่ะปืนจิ้วว่ะไม่ ทำไมมันเกลียนกันจังวะ ไม่ มันเก่งกันเกินไปแล้วนะ เอาเด้เอาเด้เฮ้ย ไม่ อาจารย์ไปอยู่บนเถอะ โอเคชนะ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 ชัวร์ชนะชัวร์ไปไปไปเพื่อนไปเพื่อนกูถือปืนพกเลยแล้วกันมึงมาเลย ปิ้ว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  ไปเด้อโฮ ใช่ไปเด้อโฮใต้ตีนกูเลย นะครับ ไม่นะเฮ้ย เอาว่า เอาว่าโอ้โห พอระยะพอปืนพอปืนที่กูใช้เป็นตะไดพวกมึงก็เล่นด่านกันอย่างแคบเลย เออ เออเจ็ดแค่โนสโคปเกมมิ่ง มันป่าระเบิด มันตวงตี <laughs> กูตายระเบิดอีกไอสัตว์เอ้ย เอาสีน้ำเงินเหรอนี่เราแพ้แบบครึ่งต่อครึ่งเลยเนี่ย โอ้ดูมันวิ่งไล่ยิงดิ ไม่แล้วมันหลุดมาได้ยังไงเพื่อนไม่ โถ่เอ้ย จะแค่มันมันพิ้วจัดเลยนะ เดี๋ยวกูตายระเบิดอีกแล้วเห็นไหม มันเข้ามามันไม่เข้ามาหรอกมันกลัวละมันกลัวละ มันกลัวละมันกลัวละ หนึ่งคิว มันยากจริงๆว่ะ มันยากมันยากมากเลยว่ะ เออ เอาว่ะนัดช็อตว่ะ นัดช็อตคืออะไรล่ะ เอาว่ะนะ อีกนิดเดียวว่ะ เรายังเรากำลังพยายามที่จะเข้ามามันมีไอ้พวกวางระเบิดอยู่ข้างบนนะผมว่าเราต้องไปข้างบนเว้ยเพื่อที่จะ อ่า นี่ไง ตอนแรกอยากจะลงแรงนะแต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่อยากลงแรงละ เฮ้ยไอตัวนี้มันยิงไม่โดนเลยดูดิ มันยิงไอคนนี้ไม่โดนเลย โอ้ย มันเดือดจังวะ เอ้ยเอ้ยโดนมันไม่ตาย เออ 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 เจ๊เก้ ช็อตนี้ กระสุนหมดใครอยู่ข้างหลังกูเนี่ย เออ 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 โอ้มันไม่ตายมันไม่โดนเหรอเนี่ย เมื่อกี้กี่คิววะสี่คิวเลยนะเอาว่ายังเอานี่แหละคือการพัฒนาการของพวกเรา อย่าเปิด ไม่นั่นตัน เออ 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 จะแค่อย่างมันมันจริง มันเหมือนห้องปิดตายอะโดยที่แบบเราโดนลุมอยู่อะ ไม่มันมาอยู่ข้างๆเราเลย
Round start.
<laughs> ไม่นะ กูมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย
Round start.
ตายบ่อยเหลือเกิน เพื่อนบุกเหรอ โอ้โหช่วยเพื่อนไม่ทัน ฮ่า เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันฆ่าไปห้าสิบสองคนเลยคนเดียวอะนะ เช็ดแค่ นี่ก็แนะนำให้กูเล่นกับบอทจังเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าบอกนะว่าคือ deathmatch แล้วใช่ไหม
Round start.
โอเค ห้าหนึ่งร้อย เราจะเป็นคนที่พลิกโอกาสให้ทีมเราชนะ ทีมเราสีน้ำเงิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เราอยู่ตรงไหนละโอเค โอ้โห เดี๋ยวก่อนเราจะไม่เข้ามาเพื่อให้ ทีมฝั่งตรงข้ามชนะเข้าใจไหมลูก
Round start.
ไอ้เพื่อนเราไม่เล่นทางขวาเลยเราต้องบีบนะเนี่ย เราต้องไม่ให้อีกฝั่งมาเล่นทางขวาเราแล้วเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ เชี่ยเพื่อนไม่ พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต กูไม่เจอใครเลย เออมา เราจะไม่ทำให้ทีมแพ้เด็ดขาด ไม่นะ เราจะไม่ทำให้ทีมแพ้เราจะไม่ทำให้ทีมแพ้ วิ่งแล้วเหนื่อยวิ่งแล้วเหนื่อยวิ่งแล้วเหนื่อยใจเย็น โอเค โอเค อีกนิดนึง ปึ๊บยัดแค่ headshot ยังมีความแม่นอยู่ยังมีความแม่นเรายังมีความแม่นอยู่
Alpha team wins.
เราจะไม่เข้ามาเพื่อให้ ทีมฝั่งตรงข้ามชนะเราจะไม่ทำให้ทีมแพ้เด็ดขาด เมื่อไหร่เราจะชนะบ้างโอเคกูเล่นกับบอทก็ได้ไปเล่นกับบอทกันไปเลยมากูเล่นกับบอทนี่แหละมามาเลย อะไรเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับผมก็มาหอมปากหอมคอแล้วกันเออแล้วก็ความประทับใจเกมนี้นะครับนี่คือการแน่นชุดว่ะผมว่ามันคือการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมีการแต่งตัวที่แบบ <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่นะแล้วก็แบบลายปืนที่แบบโคตรเท่ปืนอีกเยอะอีกเพียบที่ผมไม่ได้เล่นเลยนะผมอยากให้แบบได้ลองว่ะผมก็อยากลองอยู่นะอยากให้รีบเปิดไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าเออแล้วก็มีอะไรนะ ไอมีหลายโหมดด้วยกันอ่าที่เรายังไม่ได้ลองเช่นกันก็มี One Man Army ก็มีด้วย Quarantine Legend Elimination Co-op อย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอกันอีกทีไอเซิร์ฟจริงจริงไอเซิร์ฟจริงไอเซิร์ฟจริงเราอ่ะ และกิจกรรมนะครับที่เราลงทะเบียน LINEPOD ไปนะครับจะได้รางวัลตอบแทนล่วงหน้านะครับสำหรับคนที่เข้า pre-register นะครับพวกเขาจะได้รับไอเทมเฉพาะผู้ใช้ไต้หวันไทยและอินโดนีเซียไอเทมมหากาฬถาวรสี่ชนิด พร้อมธีมธงชาติด้วยนะรางวัลสำหรับ LINEPOD ใหม่เป็นครั้งแรกเฉพาะผู้ใช้ในไต้หวันไทยและอินโดนีเซียเท่านั้นที่ได้อุปกรณ์เสริมถาวรอย่างเหรียญประเทศสำหรับผู้ใช้ใหม่ทุกคนรางวัลสำหรับผู้ใช้ใหม่ทุกคนหลังจาก LINE Challenging นะครับจะได้อาวุธในตำนานสามสิบวันสองประเภทบวกแพ็คอุปกรณ์สวาดเวอร์ชั่นแรกสามสิบวันติดตั้งโดยอัตโนมัติเลยแล้วก็เจ็ดอาวุธประเภทถาวรและไอเทมเกียร์นะครับผมรางวัลกิจกรรมเจ็ดวันนั่นเองแล้วก็รางวัลตรวจสอบการเข้าร่วมเช็คชื่อหรือล็อกอินนะครับโอ้ยผมว่าต้องมีอยู่แล้วอันนี้ต้องมีอยู่แล้วมันสำหรับผู้ใช้ทุกคนเลยต่อไปสำหรับรางวัลผู้เล่นทุกคนหลังจาก LINE Channeling นะครับก็คือมีอาวุธกาชานะครับมี Tarot Weapon Mystery Box ห้าอันนะครับเกียร์กาชานะครับคือกล่องวาโลฟ Limited Gear Mystery ห้าอันเช่นกันครับผมแล้วก็มีคูณสามร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ จี พี Boost สิบชิ้นนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผม กับ LINEPOD Pre-Register ลุย <laughs>